เอาละครับผมสวัสดีครับผม SHADOWTH ครับวันนี้ก็มาพบกับราชันท้ายสัปดาห์แบบว่องไวนะครับก็ในที่สุดครับเราก็จะได้บอกกันทีว่าไม่มีนายบินแล้วก็ยังอยู่ได้นะครับถึงจะแพ้นายบิน110มาบ้าง ชนะ108แล้วก็ชนะ110นี่เกมล่าสุดนี่โคตรสุดยอดนะ ก็หลังๆก็จะเจอนายบินชนะบ้างแพ้บ้างมาเรื่อยเนาะเนี่ยก็จะมี ไปเรื่อยนะฮะแพ้บ้างชนะบ้างกันไปนะฮะก็เริ่มจากเกมที่ผมเริ่มปรับทีมแล้วอ่ะเกมนี้แล้วกันเนาะที่ปรับทีมแล้วนะฮะก็จะมีชนะ3แพ้2แล้วกันเนาะมาดูกันดีกว่า เดี๋ยวจะให้ดูไอเทมของทีมสุดท้ายแล้วกันเนาะเพราะว่า ทีมอย่างนี้ดูไปเรื่อยมันนานคลิปครับโอเคมาเป็น Enterprise นะครับฝั่งนู้นเอ้ยไม่ใช่ Neo Ohio นะฮะ ฝั่งผมครับเลือกลงที่เซราเฟลครับ เอ๊ะเขามีนายวินปะเนี่ย <laughs> เลือกมาลืมดูเหมือนกัน ในทันทัสัปดาห์ของเราครับ นี่ครับ ลงมาก่อนครับใครว่องครับโดนใบพคิวไปครับจังหวะนี้ไม่เป็นไรครับ ยังยื้อได้อยู่ฮะ ลง นี่ไงเพิ่มคอร์สมาแล้วฮะ ลงกันต่อครับ โอเค นี่ทีมไม่เจอนายบินเหรอเนี่ยไม่เจอนี่หว่าโอ้ไม่น่าอัดเลยอ่ะ ไม่เป็นไรเนาะ โอ้ย ยิงอ่ะเข้าไป ดันไม่เจอแฮะน่าเสียดายอ่ะลืมดู เดี๋ยว เกมแรกลืมดูครับมัวแต่บ่น <laughs> ไม่ใช่ดิมัวแต่พูดมากนะฮะโอเคขอโทษแล้วกันนะเกมแรก พูดไปฮะเดี๋ยว <laughs> โคตรแย่เลยวะ โอเค เกมแรกพูดไปนะฮะ ไม่ได้ดูทีมโทษอันนี้จะเป็นทีมที่ผมเจอนายบิน110แล้วแพ้นะฮะให้ดูแพ้ก่อนดิ ไม่ตัดนะผมจะไม่ตัดคลิปตะกี้ออกนะจะไม่ตัดออก ใส่ไปงั้นแหละ เนาะก็เป็นราชันท้ายสัปดาห์ครับมันต้องเจอหลายๆทีมอยู่แล้วไม่เป็นไรหรอกนะฮะ ก็จะบอกว่าเราพลาดตรงไหนด้วยนะ แต่ส่วนใหญ่ประมาณ 3,500 แม่งก็ปีศาจทั้งนั้นแหละฮะ อันนี้เขา set damage มาก่อนนะ นายบินเซตลงมานะฮะ นี่ฮะ ผมลงเป็นอันนี้มาเพื่อเพิ่มเป็น damage แรงชนะทางคลาสนะฮะแต่ผมลืมว่าใครบอกผมมันไม่ได้แรงขนาดนั้นนะฮะ นี่ฮะ อันนี้ผมโดนพลาดนะผมพลาดนะฮะ โดนนายบินไหลเข้ามากลาง map เกินครับ ดูแบบไหลมาถึงนี่เลยฮะผมแบบเลยนะฮะ โอ้เป็นไงจบเลยนะฮะ นายบินเนี่ย เลือดเหลือครึ่งหลอดกว่าคิดดู โอ้โดนซัดด้วย คือผมพลาดที่ไม่ผลักนายบินออกไปก่อนนะฮะคือมันต้องมีตัวอื่นมาขัดนายบินก่อนนะฮะ โอ้โหดูดิยิงบ้านผมระเบิดเถิดเทิงครับ โอเค เจอนายบิน110ก็ถือว่าถึกอยู่นะแต่ว่าผมวางพลาดแล้วถ้าผมวางถูกอ่ะคือนายบินตายเลยนะ พลาดจากการที่ผมวางตัว damage เป็นไควองก่อนที่จะเป็นกาอื่นอ่ะคือผมน่าจะเซตกาอื่นออกมาก่อนนะคือดองรอได้นะฮะ ก่อนเนาะต่อไปครับจะเป็นทีมนี้ครับเหมือนกันครับ อ๋อสำหรับทีมที่จะชนะ นายบินได้นะอย่างน้อยต้องมี นี่ครับ Operator Sigma นะอย่างน้อยนะคุณจะทำให้ค่าเขาง่ายขึ้นนะฮะเพราะคุณจะทางเยอะขึ้น 60% หรือเปล่า ใช่ไหม อ๋อ damage ชนะทางบวก15นะแค่15 เปอร์เองนะ นะฮะ นี่เขาลงหน้าบ้านครับบวกตัวบวกคอครับ ผมตัวบวกคอจะมีไงผมก็เลย เนี่ยอันนี้ผมลงตามเซตตามที่แล้วนะแต่ว่า อันนั้นครับเขาเรียกว่าอะไร ไม่มีตัวมาขัดต่อเอ้ยไม่ให้ตัวมาขัดต่อผมโดนรวบ นี่ครับรวบแล้วผมโดนรวบปุ๊บอ้าวกำนะฮะ คือปกติเวลาโดนรวบเนี่ยมันต้องมีตัวอะไรมาทำให้อีกฝ่ายเสียจังหวะครับ โอ้เนี่ยมันก็เลยเป็นอย่างเงี้ยครับโอ้โหโดน <laughs> ซิเวียลงมาโดนอะไรก็ไม่รู้ตายเลย นายบินล้มโคตรยากครับดูดิ เรียบร้อยฮะตานี้ก็แพ้อย่างรวดเร็วฮะ คือนายบินอ่ะเจอถ้าทีมคุณไม่แข็งพอเนี่ยก็ ต้อง ฉลาดพอสมควรอ่ะคุณต้องใช้คำนี้นะผมต้องใช้ว่าเล่ห์เหลี่ยมคุณต้องเยอะอ่ะคุณต้องแบบ สมองคุณต้องวางแผนสำรองไว้เสมออันนี้ผมยังไม่ได้คิดเยอะมากขนาดนั้นนะฮะ แบบเห็นนายบินลงก็ลงลงลงไปเลยนะฮะ ก็มาดูครับ นี่ครับเจนายบิน108แต่นี่โรซาเลียฮะนี่ครับโอ้โห แม่งปีศาจ ข้างบนเริ่มปีศาจขึ้นเรื่อยๆแล้วเนี่ย นี่ยังไม่บนเลยเนี่ยนี่อยู่กลางๆเองนะเนี่ยตายแล้ว นี่อยู่มาได้ไงเนี่ย <laughs> ครับ เซราเฟลเนี่ยถ้าผมยังเปิดนายูบินไม่ได้นะผมก็จะเอาเซราเฟล110ก่อนเลยนะคิดอยู่หลายรอบละ ลงเซราเฟลก่อนครับ นายบินมาแล้วครับจังหวะนี้ ลงด้วยกาอื่นนะผมน่าจะลงเป็นน้องแฝดแล้วกาอื่นหรือเปล่า โอเคใช้ทางคัสได้ทำงานแล้วครับโอเคนะฮะ ลงไข่ว่องลงมาครับ จากนั้นผมน่าจะลงชิยุนหรือเปล่า ลงชิยุนนะฮะปัด นะฮะเรียบร้อยฮะจังหวะนี้ เขาแตกเลยฮะเขาแตกพ่ายนะผมบอกแล้วถ้าเราลงตัวดีพอนะฮะเราสามารถกำจัดทั้งหมดได้ภายในทีเดียวเลยนะฮะ โอ้ชนะนะฮะ คือเขาแก้อะไรไม่ได้นะฮะตัวเราเหลือบนสนามเยอะเกินไปฮะ ต่อให้ยูมินาสไลด์มาก็ไม่ทันเนาะ โอเคนะฮะ นี่เป็นทีมที่โคตรง่ายเลยตอนนี้ คือเป็นนายบินที่โคตรง่ายมากครับทีมนี้ต้องไปดูทีมล่าสุดที่ผมไปตีมาก่อนอัดคลิปเนี่ยแป๊บเดียวเองผมอัดไว้ไอ้ที่ผมเล่นไว้เนี่ย ผมรู้สึกว่าเฮ้ยเกมตะกี้มันมันดีก็เลยจะอัด กะจะเป็นแบบช็อตเกมเดียวแต่ว่าเฮ้ยทำราชันท้ายสัปดาห์ไปเลยก็ได้เนาะ รู้สึกว่าอยากจะทำหลายรอบแล้ว ราชันท้ายสัปดาห์เนี่ยจะทำได้ก็ต่อเมื่อทีมผมเนี่ยกับทีมอีกฝ่ายที่เป็น beta เนี่ยมันพอจะสูสีกันไปบ้างครับชนะแพ้ผัดกันบ้างอะไรอย่างนี้ นะฮะ อันนี้เกมล่าสุดหรือเปล่าเนี่ยน่าจะเกมล่าสุดนะฮะ โอเคเกมล่าสุดนะฮะ เขาตั้งหัวเป็นชีเอ็นนะฮะก็ไม่รู้เหมือนกันนะตอนแรกก็ไม่รู้นะผมก็เลยคิดว่าแต่ความรู้สึกในใจก็คือมันต้องมีอะไรสักอย่างเวลาเล่นนะฮะสัญชาตญาณมันก็จะเตือนมาบ้างๆครับเป็นบางครั้ง <laughs> บ้างๆคืออะไรวะ นะฮะลง CN ลงมาครับนายูบินได้ไหลลงมานะครับจังหวะนี้ ผมเลือกที่ลงเป็น CN นะครับแล้วก็ลงกาอื่นหรือชิยุนสักตัวนี่แหละถ้าจำไม่ผิดกาอื่นลงมาครับ ลงชิยุนลงมาครับแล้วผมก็ลงไคหว่องเลยนะผมเอา damage ชนะทาง3ตัวมาลุมฆ่าเลยฮะ เพราะผมมั่นใจว่าผมฆ่าเขาได้นะฮะ damage เราไม่น้อยครับผมมั่นใจว่าไม่น้อย อันนี้นายยูบินโดนกักไว้คนเดียวเลยนะเรากักเขาไว้คนเดียวเลยฮะ ตายครับเรียบร้อย แต่ชื่อเราก็น่าจะตายตามนะ เรียบร้อยแบบเรียบร้อยครับชิยุนแตกนะแต่อีกฝ่ายก็เหลือพอสมควรนะ ผมเหลืออยู่2ตัวฮะแต่ไม่เป็นไรครับ ลง CN ลงมาครับเขาโยนคอร์สก่อนครับจังหวะนี้วิธีพลิกเกมของผมเหรอ ก็ step ของ Shadow TH คนนี้ครับ จะเป็นอะไรไม่ได้นอกจากดาบผ่ามิติยังไงนะฮะ ทำไมผมนะครับ เอาไปโยนคอร์สไม่เป็นไรครับไขว่องลงมาครับจังหวะนี้ กลางโล่ อุ้ยโดนไม่เป็นไรครับ น้องโล่เอ้ยน้องแฝดเขาใช้ skill วืดไปครับไม่เป็นไรครับเข้าทางเราเลยครับ อะไรเอาบิดไม่ใช่ Buster Overdrive เหรอไม่ใช่อะไรไม่รู้เป็นไรเฟิลแรงน้ำถ่วงดีกว่าอย่างเงี้ยยิงกันเข้าไปครับ บวกกันนัวอยู่นะผมบอกเลยว่าตานี้นัวมากนะฮะก็โอเคฮะ ผมก็พยายามลงทุกตัวที่ลงได้เคาน์เตอร์ครับไม่งั้นกาอื่นตายฟรีนะฮะก็เลยลงไปก่อนนะฮะตายนะฮะกาอื่นตายได้นะฮะ <laughs> ครับยูมินาเวครับสไลด์นะครับ เราไม่มีตัวไงแต่นี่ไม่เป็นไร รู้จักเปล่าครับเราใครนะใครรู้จักเปล่ารู้จักเปล่า นี่ไง ตันไปหนึ่งที โยนคอครับพลิกเกมครับ เราต้องพลิกเกมครับนี่ครับ เตียนตายครับโอเคลงเป็นไขว่องลงมาครับจังหวะนี้เดี๋ยวชิยุนน่าจะได้ลงในไม่ช้านี่แหละฮะ ลูกรักกันเนาะ ultimate ไปครับ ตอนนี้เขาหมดกักแล้วนะเขาไม่มีอะไรจะกักสู้กับเราแล้วฮะโอเคลง CN ลงมาครับแล้วก็ลงชิยุนลงมาอีกตัวหนึ่งนะฮะ skill ยานทำงานอีกรอบครับ ลงมาอย่างนี้ก็ไม่เหลือครับ ป้อมคุณแตกนะฮะยานแตกเลยเรียบร้อยฮะ ในเกมที่ผมโดนดันหน้าบ้านแล้วดันกลับมาได้นะฮะก็โอเคนะผมว่าเดี๋ยวให้ดูของอีกฝั่งนะว่าเฮ้ยตานี้เจอแข็งอยู่นะฮะผมไม่ได้เจอบางเบาขนาดนั้นนะ damage ไม่ต้องดูหรอกฮะซัดกันนัวขนาดนั้นเยอะอยู่แล้วนะฮะ มาดูครับของครับนี่เลยฮะ ไม่ธรรมดานะฮะผมบอกแล้ว ดูนะฮะ ต้านทาน damage critical 35ครับต้านทานยิงจู่โจม11นะฮะต้านทานหน่วยรบภาคพื้น25เลยนะระยะไกลอีกโอ้โหของ full มากนะฮะแค่ยังไม่ค่อยได้อัพแค่เองนะฮะ full นะฮะดูกาอื่น110ครับโอ้ลด cooldown เซต mage บ้าไปแล้ว charge skill 70เกิน ดูดิผมชนะมาได้อะ ดูยูมินาครับอันนี้ตีไวเนาะไม่ค่อยเท่าไหร่ครับแต่ต้านทาน damage critical ฮะ <laughs> นี้ก็ได้เหรอโอเคนะครับ ไขว่องครับลด cooldown เช่นกันนะไขว่องลด cooldown 35เอ้ย53นะฮะโอ้โห ซีเวียก็ด้วยครับ charge skill 35ดูของผมกันดีกว่าฮะ น้องแฝดฮะไม่มีอะไรเลยฮะต้าน critical กับ ต้านยิงซุ่มยิงครับนิดหน่อยครับ ไม่ค่อยมีอะไรเลยนะฮะ ชิยุนครับลด cooldown 65.7 นะครับ ซีเวียเนี่ยเซตตามใจฉันนะฮะ นี่ฮะ damage ครับต้านพมทะ charge skill 28 แล้วนะฮะโอเคไคว่องนี่ charge skill 52นะฮะน้อยอีกฝ่ายอีกนะ เซราเฟลครับแท้งหลักครับนี่ครับต้าน critical 25.5 ครับต้านยิงจู่โจม 19.2 นะครับ ก็ประมาณนี้เองนะผมไม่ได้ของผมไม่ full ขนาดนั้นนะกาอึนนะฮะก็เป็นกาอึนนี่เลยฮะ ต้านผลตั้งรับ15ต้านยิงจู่โจม charge skill 36นะฮะตีเร็วอีก10เปอร์นิดหน่อย ก็นะอย่างฮาริมก็ charge skill 30 ปกติเองนะฮะ ต่อไปก็หลิงซีเอ็นครับ charge skill 30 เองนะฮะก็ขอบคุณนะฮะที่รับชมกันนะครับก็ ราชาท้ายสัปดาห์กับ Shadow TH ก็ขอจากลากันเพียงเท่านี้ครับก็ไว้เจอคลิปวิดีโอต่อไปนะครับขอบคุณครับ